ค่ะทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูถา พลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสาน เข้ามาในเพจนี้ ปรับจิตพิชิตเป้าหมายได้สำเร็จอย่างรวดเร็ว กดติดตามเพจนี้ได้เลยนะคะครูถาพลังแห่งการคิดบวกค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ น้องสะ สวัสดีพี่นิดนะคะ สวัสดีคุณสุนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ครูถาก็มีสาระดีๆมาฝากเกี่ยวกับ สี่ วิธีนะคะ สี่ วิธีกำจัดความเครียด ใครในที่นี้บ้างที่มีความเครียดอยู่ อ่า พิมพ์มาหน่อยค่ะ อ่า ใครในที่นี้บ้างที่มีความเครียด เหมือนกับตอนนี้นะคะ ตอนนี้ มีความเครียด ความเครียดเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะ เราไม่ควรที่จะเครียด แต่บางทีนี่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้น เหตุการณ์ต่างๆมันเข้ามาในชีวิตของเราเนาะ ค่ะ มันก็ทำให้เกิดความเครียด ฉะนั้นเราจะกำจัดความเครียดได้อย่างไร อ่า มีไหมคะ มีความเครียดในใจแล้วก็ต้องแก้ไขเนาะ โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะ รู้สึกแสงมันเข้าตา มันมองไม่ชัดเจนนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วย โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ ความเครียดที่เกิดขึ้นณตอนนี้เหมือนกับครูถานะตอนนี้ที่บอก สองสาม วันที่ผ่านมาเนาะ ก็คือลูกสาวติดโควิดนะคะ พอติดโควิดแล้วเราก็รู้สึกเครียดเนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วเราจะต้องมาปรับตัวนะคะ ปรับตัวปรับใจ อ่า พอลูกสาวติด ลูกสาวก็อยู่โรงพยาบาลนะ เออ ลูกสาวอยู่โรงพยาบาล พ่อแม่ก็โดนกักตัวไปทำงานไม่ได้ ถ้า ถ้าเป็นคุณจะเครียดไหมคะ เอาลองพิมพ์มาค่ะ อ่า ลองพิมพ์มา ณ ตอนนี้ จากที่เคยอยู่ด้วยกัน เคยพูดคุยกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ พูดคุยกัน มันก็ไม่ได้เจอกันเนาะ ก็เกิดความเครียดอยู่ณจุดหนึ่ง แต่ตอนนี้เราก็ต้องมาปรับ ปรับตัวเองนะคะ ต้องคิดใหม่ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา มันดีเสมอ มันเป็นบทเรียน บทเรียนจากตรงนี้เราได้อะไร จากบทเรียนนี้ ก็มานั่งคิดแล้วก็ทบทวน สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขจากความเครียดที่เกิดขึ้นนะ มันเกิดขึ้นจริงๆใน ในชีวิตครูถาณตอนนี้เนาะ ก็เลยนำสาระดีๆนี้มาฝากนะคะ ทุกท่านทุกคนอาจจะเจอเหตุการณ์ หรือยังไม่เจอเหตุการณ์เผื่อมันเจอเราก็จะได้ปรับได้ แก้ไขได้นะคะ โอเคค่ะ อันดับแรกก็คือเรายอมรับมัน ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรา หรือเกิดขึ้นกับใคร เป็นเพื่อนเรา เป็นญาติเราก็ได้ ณ ตอนนี้เหมือนกับโควิด มัน มันกระจายเนาะ ถ้าพูดไปแล้วมันกระจายไม่รู้มันอยู่ตรงไหน มันไม่เห็นตัวตน แล้วมันติด ติดได้ยังไง ครูถาก็ยังไม่ทราบนะคะ ยังหาสาเหตุอยู่ว่าติดได้ยังไง อ่า พอลูกไม่สบายเนาะ วันนั้นลูกไม่สบาย ครูถาก็พาไปหาหมอ ก็ไปตรวจบอกว่าจะไปกินยาเฉยๆ แต่ปรากฏว่าไปตรวจโควิดแล้วไปเจอ ไปเจอสองขีดก็คือเป็นผล อ่า ผลบวก ก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาลในวันนั้นนะคะ เข้าโรงพยาบาลในวันนั้น เราก็มาปรับใจของเรา เหตุการณ์ทุกอย่างมันดีเสมอ มันมีบทเรียนให้เราได้ตระหนักรู้นะคะ ต้องปรับปรุงตัวเองหรือว่าต้อง ต้องยอมรับในจุดนั้น ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และต้องกักตัว เรานี่ไม่ได้เป็นเนาะ เรายังเป็นผลลบอยู่ ก็คือยังไม่ได้เป็น สามีก็ยังไม่เป็น เราก็มาอยู่บ้าน ออกไปไหนไม่ได้เลย เออ จากเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เราทำในชีวิตประจำวันก็คือเราออก เราเดินทางไปนู่นไปนี่ได้สะดวกสบาย แต่ตอนนี้เหมือนกับเราไม่ได้เป็นอะไร แต่โดนจำกัดสถานที่เนาะ นั่นแหละค่ะ เราก็ต้องทำใจไม่เป็นไร เราก็ต้องทำเพื่อสังคมเนาะ ถ้าเกิดว่าไปในกรณีพยาบาลหรือว่าพยาบาลอสมก็มาให้ความดูแลให้คำแนะนำบอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะ ก็คืออยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้เพื่อดูอาการ เผื่อมันเป็น ถ้ามันเป็นมา มันอาจจะกระจายเชื้อให้คนอื่นได้ ฉะนั้นเราก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ เรายอมรับในจุดนี้ แล้วก็อยู่ อยู่แบบสองคนเนาะ <laughs> สองคนตายายเอาชีวิตอีก อีกเรื่องหนึ่งนะคะ มัน มันก็อยู่แบบ เราก็ทำอะไรที่เราทำอยู่ในบ้านไม่ได้ไปไหนนะ อ่า อาจจะเรียนรู้ออนไลน์ทำสื่อการสอนให้เด็ก แล้วก็ทำใจให้สบาย อ่า ตอนนี้บางทีมันก็คิดอยู่ โอ้อยากออกไปนู่นออกไปนี่ แต่มันไปไม่ได้นะนะคะ แต่ก็ต้องทำใจรักษาใจของเราให้ดียอมรับในจุดนั้น ถ้าเรายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ มันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ เออ ทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะ อันดับที่สอง หากิจกรรมที่เราชอบ หากิจกรรมที่เรารักที่จะทำ เช่นครูถานี่ก็รักเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ ก็เรียนรู้โลกออนไลน์ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ไปเรียนคอร์สออนไลน์เพิ่มเติมเนาะ สวัสดีค่ะ คุณบัวนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ อ่า วันนี้ครูถามาพูดเกี่ยวกับ สี่วิธีนะคะ กำจัดความเครียดนะ หลายคนอาจจะมีความเครียด ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้เราเครียดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ อืมเองซึ่งอะไรไม่ไม่คาดฝันนี่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้เสมอเนาะฉะนั้นเราต้องยอมรับในจุดนี้ก็คือถ้าเกิดเรื่องอะไรที่ มันอาจทำให้เราไม่สบายใจเราต้องพลิกใจกลับให้ได้แล้วก็ยอมรับมันแล้วก็ดูแลตัวเองให้เป็นนะคะก็คือดูแลใจตัวเองเนาะ ให้ให้มั่นคงรักษาใจให้ได้นั่นแหละค่ะเราต้องคิดว่าอะไรมันจะเกิดมันต้องเกิด อะไรที่เข้ามาในชีวิตของเราดีเสมอพลิกมุมมุมกลับให้ได้นะ ในอันที่สองก็คือทำกิจกรรมที่เราชอบอ้าวเราชอบอะไรรักอะไรก็ทำอยู่นั่นแหละเหมือนกับครูถาโดนกักบริเวณนะตอนนี้ก็คืออยู่แต่บ้านอยู่ในบ้านอยู่รอบบ้านเออทำอะไรทำงานบ้าน ทำสิ่งต่างๆทำสื่อการสอนเรียนรู้โลกออนไลน์นี่แหละค่ะ ใช้เวลาในตอนนี้ให้คุ้มค่ามากที่สุด เพราะว่าเรา ไม่ได้ไปสอนเนาะก็มีเด็กนะคะเด็กก็มาโทรสอบถามมาเขียนว่าคุณครูดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งเด็กๆก็บอกว่าเออทำไมคุณครูไม่มาครูหายไปไหน <laughs> ค่ะนี่แหละค่ะเราต้องทำตาม ระเบียบเนาะถ้าพูดไปแล้วตามกฎระเบียบที่เขา วางไว้ถึงเราไม่ได้ติดนะตอนนี้แต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงต้องรอเวลาอีกนะคะในการตรวจครั้งที่สองต้องกักตัวเองนะคะ โดนจำกัดตัวเองก็รู้สึกว่าเออมันไม่เหมือนเดิมแต่เราต้องปรับให้มันได้นะ ในข้อที่สามก็คือการระบายระบายความรู้สึกระบายออกบ้างจากบางทีนี่เราอาจจะเครียดเนาะ เครียดที่ต้องถูกจำกัด บริเวณเครียด เราจะต้องระบายออกอาจจะพูดกับ เป็นการโทรศัพท์นี่แหละมีหลายคนที่รู้ข่าวเขาก็โทรศัพท์มาสอบถามข่าวข่าวนี่คือเราก็ได้เล่าให้ฟังก็คือเป็นการระบาย ความในใจออกไปมันก็จะทำให้ไม่ไม่ทุกข์มากใช่ไหมนั่นแหละค่ะเราก็ได้พบเจอไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่า เอ่อเป็นเด็กหรือ พี่ พี่สาวพี่ชายน้องสาวญาติมิตรนี่แหละนะคะเพื่อนร่วมงานนี่แหละเขาก็จะโทรมานะคะมาสอบถามมาให้กำลังใจในลักษณะนี้ก็คือ เราก็ได้ระบายออกในส่วนที่ อึดอัดอยู่นะมันก็จะทำให้สบายใจมากขึ้นความเครียดที่มีอยู่ในในตัวเองก็จะน้อยลงและสิ่งสำคัญครูถาได้เรียนเกี่ยวกับ กฏแรงดึงดูดแล้วก็ เอ็น แอล พี นี่แหละทำให้เราปรับใจได้เนาะปรับใจได้ไม่ไม่ทุกข์หนักแต่ถ้าเป็นบางคนก็อาจจะโอ๊ยทำไมเป็นแบบนี้ทำไมรู้สึก ทุกข์ใจมีคนเหมือนกับที่เข้ามานี่เหมือนอสมมาบ้านนี่มาเป็นเป็นสิบเนาะมาเป็นสิบมาดูแล้วก็อยู่ห่างเราเหมือนกับตัวเรานี่เป็นลักษณะว่า กลัวแพร่เชื้ออะไรอย่างนี้นะทั้งทั้งที่เราก็ยังไม่เป็นแต่ก็คือความปลอดภัยไว้ก่อนเราต้องเข้าใจในจุดนี้นะคะเรียกว่าสังคมรังเกียจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะนั่นแหละค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเราก็ต้องปรับตัวยอมรับมัน ไม่เข้าใจมันนะคะ ไม่ ไม่โทษเขา ไม่ว่าให้เขานะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นกับทุกๆคนนั่นแหละนะคะ ถ้าเกิดว่ามีญาติมิตร หรือว่ามีเพื่อนบ้านใกล้ชิดที่เขาเป็น แต่เรายังไม่เป็น มันเราก็ต้องยอมรับในสภาพนี้จริงไหมคะ อ่า ต่อมาในข้อที่สี่นะคะ ในข้อที่สี่ก็คือเปลี่ยนโฟกัส โฟกัสก็คือจุดใจจดใจจ่อ ถ้าเราใจจดใจจ่อพูดแต่เรื่อง เรื่องเดิม มันก็จะเกิดขึ้น มากขึ้นใช่ไหม ฉะนั้นเราไม่ใจจดใจจ่อ เราไปโฟกัสในเรื่องอื่น เปลี่ยนโฟกัส ณ ตอนนี้เรา เราทำอะไร เรารักอะไร เราชอบอะไรก็ทำตรงนั้น แล้วก็ทำให้มันมากขึ้น มันจะได้ไม่มีเวลาว่างไปคิด ไปคิดแต่เรื่องโควิดเนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องโควิด ไปอ่านข่าวโควิด ไปดูโควิด เดี๋ยวมันก็จะดึงดูดเข้ามาจริงๆนะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนโฟกัสใหม่ ทำในสิ่งที่เรารัก ทำในสิ่งที่เราชอบ เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนความคิดใหม่ ให้ดีขึ้น อ่า มันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องยอมรับ แล้วเราก็ ไม่ไปคิดถึงมัน อ่า ไม่ไปคิดถึงมัน อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะ เอาเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้น แล้วมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แค่คิดแค่นี้ ก็สบายใจแล้ว จริงไหมคะ ค่ะ ก็มีหลายคนที่บอกว่าต้องกินยาโน่นยานี่ แล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราได้ศึกษาได้เรียนรู้นะว่าจะแก้ไขเหตุการณ์ยังไงอะไรนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือใจเรานี่แหละ ใจเราสำคัญที่สุด ใจเราให้สบาย ใจเราไม่ ไม่เกิดความทุกข์ ไม่ใช่เออเราอยู่บ้าน เออกินมาม่า หรือว่ากินอาหารที่มีอยู่ในตู้เย็นเนี่ย อ่า ทำ ทำกินแบบนั้นนะคะ เราก็รู้สึกว่า เออเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา ก็หลายคนที่ยื่น หยิบยื่น เอา ของมาฝากหรือซื้อของมาให้อันนี้นะคะ ก็เป็นญาติมิตรกันนะคะ ก็ห่วงใยเนาะ ก็มาวางไว้อยู่ห่างๆ แล้วเราก็ไปหยิบเอานะคะ เราต้องยอมรับในจุดนี้บอกว่า เอ้ย ไม่ใช่หรอกนะคะ เราต้องดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงนะ แล้วก็ดูแลเพื่อนบ้านที่อยู่รอบข้าง ก็บอกว่า ให้ห่างๆเราไว้ เพื่อป้องกัน ความปลอดภัยนะ ครูถาก็ไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง อ่า แต่มันก็เจอจริงๆเนาะ เขาบอกว่าใครไม่เป็น หรือใครไม่ได้สัมผัสในเรื่องนี้ เป็นคนตก ตกยุค อืม อันนี้ไม่ ไม่แนะนำนะ ไม่ ไม่อยากจะตกยุคก็ยอมตกยุคเนาะ ไม่ใช่ว่า อยากเป็นนะแต่มันมันเข้ามาหรือว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องปรับตัวแล้วก็แก้ปัญหาไม่ให้เกิดความเครียดในใจขึ้นเนาะค่ะความเครียดมันเกิดได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอแต่ใจเราต้องยอมรับในจุดนั้นพอเรายอมรับได้ แล้วก็คิด หาแนวทางคิดหาหนทางในการแก้ไข มันก็จะทำให้ใจเราสบายขึ้น ค่ะ ทำให้ใจเราสบายขึ้นเชื่อในความ ในความสามารถของเราเชื่อในตนเองว่าเราจะผ่านไปได้เชื่อในลูกอ่าลูกของเราว่าเขาต้องผ่านในจุดนี้ไปได้เรามีความเชื่อมั่นอย่างนั้นเราก็สบายใจ เชื่อในปีกของตัวเองเนาะถ้าพูดไปแล้วก็คือเชื่อในความเป็นตัวของตัวเองว่าเราเข้มแข็งพอเราผ่านไปได้และอะไรอะไรมันจะดีขึ้นเหตุการณ์นี้มันมาทดสอบกำลังใจมาทดสอบความแข็งแกร่งในใจเราทดสอบร่างกายของเราทำให้เรา มีภูมิคุ้มกันมากขึ้น มีความเก่งมากขึ้นและเรียนรู้ศึกษาได้มากขึ้น ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามที่เป็นปัญหาที่เป็นอุปสรรค เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย เราต้อง ยอมรับมันและบอกว่า เราจะผ่านไปได้ทุกอย่างผ่านสบายทุกอย่างผ่านไปได้เสมอ เราเข้มแข็งขึ้นมันเกิดบทเรียนเกิดขึ้นในชีวิตของเราบทเรียนนี้มันก็ เป็นการส่งต่อความรู้ความคิด แนวคิดแนวปฏิบัติได้มากขึ้นเราได้เรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์จริงเลยนะคะแล้วก็ตรงเลยนะ นั่นแหละค่ะ มันก็จะสร้างความแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นในใจเราเนาะทุกอย่างมันอยู่ที่ใจทุกอย่างสำเร็จอยู่ที่ใจทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเรานี่แหละถ้าเรากลัวหวาดหวั่นมีความวิตกกังวล มันก็ยิ่งรู้สึกทุกข์ใจมากขึ้นแต่ฉะนั้นเราจะไปไปพูดถึงมันแล้วก็หวาดหวั่นวิตกกังวลทำไม เราต้องมาคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามันดีเสมอเดี๋ยวเราก็ผ่านไปได้แค่นั้นใจเราก็สบายขึ้นนะคะ ปัญหาทุกอย่างมันผ่านได้เสมอมันเป็นการทดสอบใจทดสอบเราเฉยๆนะ ไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายเราไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เรานั้น เสียความรู้สึกนะแค่เราทำใจได้จริงไหมคะอ่าจริงไหมคะ หลายคนอาจจะเจอในเหตุการณ์นี้ที่บอกว่าเออเป็นแล้วไปกักตัวกักตัวแล้วไปไหนไม่ได้รู้สึกอึดอัด ทั้งวันทั้งวันรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจเป็นไงคะความทุกข์มันอยู่ในใจแต่ถ้าวันทั้งวันเออเราอยู่ตรงอยู่ที่บ้านนี้ไม่ได้ออกไปไหนก็ดีแล้วเออน้ำมันรถก็ไม่ได้ไม่ได้เสียไปซื้ออะไรก็ไม่ได้ซื้อเงินก็ไม่ได้ใช้เออมาอยู่บ้านอ่าดูแลดูแลบ้านจัดบ้านมีเวลาในการทำงานมากขึ้นถ้าเราคิดในมุมมุมกลับ ก็จะมีเวลาเยอะแยะมากมายในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น เป็นข้อดีอ่าเราต้องมองข้อดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทาง ไม่ต้องเสียเวลาในการใช้จ่ายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะอ่าคิดในแง่บวกอ่าคิดในแง่บวกก็จะสบายใจมากขึ้นอ่าแล้วสำหรับลูกที่อยู่โรงพยาบาลเขาก็จะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เรียนรู้กับการอยู่ด้วยตนเองโดยไม่มีพ่อแม่กำกับดูแลเออชีวิตเขาก็อาจจะเข้มแข็งขึ้น จะเก่งมากขึ้น รู้จักการเอาตัวรอดมากขึ้น บทเรียนที่เขาได้ได้รับก็คือเขาจะได้ระมัดระวังตัวมากขึ้นนั่นแหละค่ะ มันก็มองในแง่ดี มันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเรามองในแง่ลบแล้วโทษลูกเป็นไงคะ ใจเราก็ทุกข์ ลูกเราก็รู้สึกเป็นทุกข์ ไม่มีความสุข แล้วโทษตนเองว่าตัวเองนั้นเป็นตัวเชื้อโรค เอ่อ ไปไหนมาไหนใครก็ไม่ยอมรับ รู้สึกทุกข์ใจแล้วทีนี้ นอกจากความทุกข์ใจในใจเกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าปลีกตัวออกมา เอ่อ แล้วโทษตนเองว่าเป็นปัญหาสังคม อันนี้ก็จะทำให้ใจเขาเสียนะ ฉะนั้นนี่ ไม่ว่าใครจะเป็นอะไร ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คนรอบข้าง คนใกล้ชิด เราก็ต้องให้โอกาส ให้โอกาส ให้กำลังใจ เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเราทุกคนเนาะ การให้โอกาส เป็นสิ่งที่ดี โอกาสมีมาเสมอ โอกาสดีๆมีมาเสมอ ฉะนั้นถ้าเราเห็นคนที่ตกอับ คนที่เจอปัญหา เราสามารถให้กำลังใจเขาได้ สามารถให้คำพูดที่ดี มันเป็นพลังใจ ให้แรงงาน ให้แรงใจ ให้แรงกายได้ สุดยอดมากเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆ อันนั้นก็จะทำให้เขามีความสุขมากขึ้น ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลมากขึ้นเนาะ ทั้งหมดที่ครูถาพูดมาก็คือ สี่ วิธีกำจัดความเครียดนะคะ ณ ตอนนี้บางคนอาจจะมีความเครียด หรือยังไม่มีความเครียด แต่เหตุการณ์ความเครียดมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว ถ้ามีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตของเรา วิธีง่ายๆที่เราจะแก้ไขได้คืออะไร เอาทบทวนอีกรอบนะคะ คือ หนึ่ง การยอมรับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นมันดีเสมอ เรายอมรับในจุดนั้นทำใจให้ได้ เราก็จะสบายใจ ข้อสองก็คือเราหากิจกรรมที่เราชอบมาทำในขณะที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราไม่สบายใจที่เราติดขัด หรือว่าเกิดปัญหาเกิดขึ้น เอากิจกรรมที่เรารักเราชอบมาทำ เราก็จะมีความสุข มีความตื่นเต้น มีความภูมิใจ เราก็จะคลายเครียดได้ ไม่ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงอย่างนี้คนบางคนก็อาจจะชอบการร้องเพลงเนาะ เราร้องเพลงมันก็ผ่อนคลาย การร้องเพลงมันจะสร้างสมาธิแล้วก็ผ่อนคลายได้ หรือว่าออกกำลังกาย เราไม่ได้ไปออกกำลังกายที่นอก เราก็ออกกำลังกายในบ้านหรือว่ารอบบ้านเรา ทำให้ผ่อนคลายคลายเครียดได้นะคะออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมที่เราชอบเช่นการปลูกต้นไม้การอ่านหนังสือการทำ YouTube หรือว่าการฟังบอดแคสต์นะคะฟังหนังสือเสียงอย่างนี้มันก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะทำในกิจกรรมที่เราชอบเรารักเนาะเออมันก็จะทำให้ ไม่ปล่อยเวลาว่างไปหรือว่าไม่ปล่อยเวลาที่ไปนั่งคิด โทษตนเองโทษคนอื่นโทษโควิดอย่างเงี้ย ยิ่งทุกข์หนักมากขึ้นฉะนั้นเราจะไม่เพิ่มความทุกข์หาเวลาว่างในการทำกิจกรรมที่เรารักเราชอบแล้วเราก็จะเพิ่มพูนความรู้ได้มากขึ้นนะคะ เชี่ยวชาญชำนาญมากขึ้น ส่วนในข้อที่สามก็คือระบายออกการระบายออกเสียบ้างการระบายออกมันมีหลายวิธีเนาะ เช่นอาจจะไปโทรคุยกับคนที่รู้จักคนที่คุ้นเคยได้พูดได้ได้พูดจามันก็เป็นการระบายออกหรือเราอาจจะเขียนลงในสมุดเอาบันทึก ความรู้สึกบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบันทึกบทเรียนที่ได้รับในขณะที่เรามีความเครียดอยู่เนี่ยเราได้รับบทเรียนอะไรได้แก้ไขอย่างไรนั่นแหละค่ะมันก็จะทำให้เราระบายออกได้ จากการฟังการดู เรื่องต่างๆมันก็จะเป็นการระบายออกก็คือระบายความคิดของเราณตอนนั้นให้มากขึ้นนะคะเราก็จะได้สบายใจมากขึ้น ส่วนข้อที่สี่ก็คือเปลี่ยนโฟกัส หลายคนที่เกิดปัญหาในชีวิตหลายคนที่มีปัญหาเข้ามา เราก็จะไปจุดไปพุ่งเป้าที่ปัญหา พอพุ่งเป้าที่ปัญหาคิดแต่เรื่องปัญหาที่เกิดขึ้น มันก็ยิ่งขยายใหญ่มากขึ้น ฉะนั้นเราไม่อยากให้มันขยายใหญ่เราไม่โฟกัสที่ปัญหาแต่เราโฟกัส การแก้ไข หรือว่าโฟกัสที่เป้าหมายโฟกัสสิ่งที่มีความสุขโฟกัสการคิดบวก มันก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนั่นแหละค่ะ สิ่งง่ายๆที่เราจะเปลี่ยนความเครียดให้เป็นอารมณ์บวกหรือว่ากำจัดความเครียดให้หายไปจากตัวเราเพื่อชีวิตอยู่ที่มีความสุขนะเราก็จะ ไม่เครียดอ่าจริงไหมคะอ้าวใครได้สาระได้ประโยชน์จากเรื่องที่ครูถาพูดมา พิมพ์มาบอกค่ะว่ามีประโยชน์หรือว่าได้ประโยชน์พิมพ์มาหน่อยค่ะ ความสุขมันก็อยู่กับเราแล้วความสุขมันก็จะเท่ากับความสำเร็จหรือว่าความสุขมันจะนำพาซึ่งความสำเร็จในชีวิต มาสู่ตัวเราเองค่ะ สิ่งสำคัญนะคะถ้าเราอยากมีความสุขก็คือเราอยู่ที่ความคิดของเราความคิดความเชื่อของเราทำให้เรามีความสุข ถ้าเราคิดในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความสุข คิดเกี่ยวกับความสำเร็จ ความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้น ความสุขก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเราไปโฟกัสปัญหา ความยุ่งยาก ความไม่สบายใจ ความหงุดหงิด สิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นจากที่เราคิดนี่แหละ แค่เราคิดเราก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วนะคะ ฉะนั้นนี่เราต้องเราต้องการความสุข เราต้องโฟกัสที่ความสุข แล้วก็คิดถึงเรื่องความสุขที่ผ่านมาในอดีต และเรื่องความสุขที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้มีความสุข แล้วอนาคตมันก็จะมีความสุขในทุกๆเวลานะคะ ก็ฝากทุกท่านทุกคนนะคะ เกี่ยวกับความคิดนะคะ ความคิดความเชื่อของเรา มันกำหนดพฤติกรรม มันกำหนดอนาคตของเราได้ กำหนดเงินไหลเข้ามาหาเราได้นะคะ ถ้าเรามีอารมณ์ดีมีความสุขเสมอชีวิตเราก็จะมีคุณค่าแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรา ความสุขก็อยู่กับตัวเรา ถ้าเรามีความสุขแล้วเงินทองมันก็จะเข้ามาหาตัวเรา เพราะเรามีสมองที่ปลอดโปร่ง คิดอ่านได้สบาย คิดเรื่องเงินก็จะได้เงินนะ คิดเรื่องทองก็จะได้ทอง เรามีความเชื่อแบบนั้น สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราค่ะ ครูถาก็ฝากเพจนะคะ ครูถาพลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสาน และ YouTube นะคะ ครูถาพลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสานเช่นเดียวกันค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา หกโมงสี่สิบ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ